ครับ
หวานไปเด็ก
สวัสดีครับ มาพ้อกัน
อืม
ตอนดึกๆครับผมจุตับผ้าขี้ริ้วครับ
อืม อืม
พี่น้อง มาเบิ่งซิมกันว่าเป็นจังได
อืม
อื้อหือ
สุดยอด
สุดยอด
เป็นไงครับ
สุดยอด
สุดยอดว่าซั่นบ่ทันได้ซิมอยู่
ลำลำ
มือกล้องมันซิมอยู่สุดยอดพะนะ
ลำ
เอาหั่นเลยครับตับตอนนี้ไงจุ มันสิเป็นจังไดครับจุตอนดึก
อืม
บ่ดึกธรรมดาครับค่อนสิแจ้งอีกต่างหาก
แต่กินใหญ่ไปหน่อยนะครับ แต่ชอบที่เยี่ยของกินล้ำอยู่ที่คนมาก
ยอด อย่างนี้แหละ
เหมาะเหมาะ
อืม
แต่
เหมาะขนาด
อืม
จุในเหนือนะจุเหนือเขาว่าซั่น
บ้านห้อง กินซา
อืม
ซาจีน
เอาเลยลูกพี่
เอาหยอกเอา จด
ไม่รอครับ
คือตาเป็นหมูเลย
เอ้า
ไอ้
โผล่ไปถึงยัง
ก็ได้
นะ
เขายังว่าเขาไปถึงช็อกโกแลตตันเลย
ขี้ผูไปถึงจุ
เขาว่าเข้าใจ เขาว่าเสือเบลเลยเบลเลย
อ่ะบรรจง
ไม่ถึงช็อกโกแลตตันเลย
ท่าให้นะจง
อืม
เดี๋ยวครับ
ใจเย็น
สักครู่ครับ
อืม
ครับ
นู่นน่ะ
สวัสดีครับ
คนนะ
มื้อนี้มา จุดึกครับ
อืม ก็
มาซิมเบิ่งมาที่เป็นจังไดมื้อนี้ กับอีสานบ้านนอกคือเก่าครับผม บ่ต้องเว้าอะไรอย่าห่าง มา พี่น้อง ขออนุญาตครับ นี่น้อง
เอาของใหญ่
มึงกินได อันนี้ บ่เอา
รูปไหนวะมา
ปลา สูตรบ่าวเฒ่า มาเจอสูตรอีสานบ้านนอกพี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง ไตเอ้ยตับ แม่น เห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ย จับ เยอะดีป่ะ น้องพี่น้อง ก็กินผู้เดียวเนาะ คนอื่นไม่กล้าเข้ากล้อง
กินน้ำเด้อโอ้แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย ดูอื้อหือ ฝีมือคนหยันแท้ๆ คนไทยกล่องก็บ่ได้กินเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ อันนี้แซ่บไหม โอ้ก็ยอมเขาว่าตับหวานอยู่นะ บัดมาผู้ว่าสำหน่อยพี่น้องโอ้
ไปของกินดิ
นะครับ
ผมเรียนเสียง
แซ่บเยอะ เก่งหน่อยเก่งหน่อย เอา ลองเลย ของแก่ เอา เบิดคำบรรยาย แล้ว แซ่บดีพี่น้อง
แซ่บปลาลำปลาเรือบ่ เอาบ่มีผู้ใดการทดลอง ทางโคชสารบ่
เมืองทีมงานครับพี่น้อง
อันนี้ เป็นถ่ายคลิปอยู่ ผู้คนสิกิน
เลือด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กับ ซอยจุ๊ดึก กับอีสานบ้านนอกครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
อีสาน
โอ้ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับโอ้ยมีแห้งไหลพี่น้องเอ้ย
อืม
ยอดโจ้